สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 16 ถึง 22 มกราคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ การดึงดูดนะคะ เรื่องของเงินเรื่องของโชคลาภนะคะ ชาวตุลช่วงนี้อาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ หรือเกี่ยวกับการที่ อึดอัดใจกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะแต่ก็มีสมาธิมุ่งมั่นนะคะ ในการแก้ปัญหาในการวางแผนระยะยาวได้ดีนะคะ เรื่องของการงานนะคะ ดึงดูดเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ทั้งธุรกิจนะคะ หรือการทำงานประจำนั่งโต๊ะต่างๆนะคะ กิจการและหน้าที่นะคะ มีความเจริญก้าวหน้า หรือมีข่าวดี มีโอกาสดึงดูดเรื่องของการติดต่อประสานงานมีโชคลาภความสำเร็จจากงานเกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ก็ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคนะคะ มีความมั่นคงปลอดภัย เรื่องของการใช้จ่ายมากขึ้น การบริหารการเงินมากขึ้น ทั้งนี้ยังดึงดูดโชคลาภนะคะ ฟุกๆเข้ามาเกิดขึ้นได้อีก เรื่องของสุขภาพนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ ชาวตุลมีพลังในการลุยงานใช้ชีวิตเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับข่าวดีเรื่องของความรักนะคะ อาจจะพบรักที่ถูกใจหรือคนที่มีอายุห่างกันมากๆ อาจจะอ่อนกว่าแก่กว่านะคะ ก็ลองดูให้ดี บางรายก็เกี่ยวกับการพัฒนาจากเพื่อนไปเป็นแฟนได้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ หมายถึงความรักที่หอมหวานนะคะ มีโอกาสมั่นหมายแต่งงาน หรือได้ข่าวดีในเรื่องของความรักบางอย่างร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ